สวัสดีครับ ครับวันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมครับ ครับวันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อหล่ำกันครับผม พ่อหล่ำมาปี21ผมเนี่ยไหมเรามาสังเกตเหรียญกันเหรียญศึกษาเหรียญกัน นี่เป็นพระย่อยๆมีพระหลักพันพันกว่าบาทอะไรไม่ได้แพง แต่เราศึกษาดูศึกษากันว่างๆครับพี่ขำๆไม่เหรียญ เป็นเนื้ออัปปาก้าพี่นะ แม่ดูเนื้อจะออกเหลืองๆหน่อย มีสนิมดำๆไหมพวกอย่างนี้พวกนี้ดูง่ายพี่ นะดูขอบดูขอบตัดดูขอบตัดกันใช่ไหม ขอบตัดปุ๊บขาดครึ่งเหมือนกันใช่ไหมปีนี้ปี21ยังขาดครึ่งเลยนะพี่เห็นไหม อย่างเงี้ยคือของแท้พี่ ดูง่ายๆอะ พระเหรียญนะ ครับก็ใครมีนี่รับเช่าเลยพี่นะอันนี้ผ้าหลักพันนะ พันกว่าบาทสวยๆแต่สภาพนี้น่าจะหลักร้อย <laughs> ประมาณนี้ ครับผมขอบคุณครับ